เพราะอะไรถึงควรจะทำประกันโซล่าเซลล์คะ
ข้อดีนะคะ คุ้มครองนะภัยธรรมชาติค่ะ คุ้มครองจากเหตุไฟไหม้หรือไฟฟ้าลัดวงจร เพราะว่าระบบไฟฟ้านะคะ จะเกิดไฟช็อตหรือความเสียหายอะค่ะ ก็สามารถเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้เช่นกัน คุ้มครองในส่วนการป้องกันการเกิดโจรกรรมนะคะ หรือการขโมยนั่นเอง คุ้มครองในส่วนอุปกรณ์เสริมทั้งหมด อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการติดตั้งนะคะโซลาร์เซลล์ ลดภาระนะคะจากการจ่ายค่าซ่อมนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าของบ้านนะคะ หรือเจ้าของธุรกิจมากขึ้นนะคะ ได้รับการประเมินความเสี่ยงนะคะ อย่างมืออาชีพ เพราะว่าบางบริษัทว่าบางกรมธรรม์นะคะ จะมีการออกแบบประกันให้เหมาะสมกับทางเจ้าของบ้านหรือเจ้าของธุรกิจด้วย เป็นหนึ่งในเงื่อนไขของธนาคารนะคะ หรือผู้ให้สินเชื่อ เพราะเราทำประกันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะทำให้ธนาคารนะคะ อนุมัติสินเชื่อได้เร็วขึ้น ลดความกังวลของคู่ค้าและลูกค้า อย่างสุดท้ายเนี่ยนะคะ เราอุ่นใจได้ค่ะ เมื่อระบบไฟฟ้าไม่ทำงานนะคะ เพราะว่าบางแผนของกรมธรรม์นะคะ ก็จะมีรองรับในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ไม่ทำงานด้วยค่ะ